ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับพวกเราฟุตบอลสไตล์ by เชษคนเล่าข่าว ที่จะนำเรื่องราวข่าวสารในแวดวงการกีฬาที่น่าสนใจมานำเสนอ รังนิกโวยแหลก ชี้สองเหตุผลทำแมนยูเจ๊าเบิร์นลี่ ทั้งที่ควรชนะแบบง่ายๆ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาวิจารณ์การทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน รวมถึงเกมรับของทีมที่ทำได้ไม่ดีพอ ส่งผลทำให้เพียงบุกเสมอเบิร์นลี่ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในค่ำคืนที่ผ่านมา เกมนี้แมนยูได้ประตูออกนำไปก่อนจากพอล ป็อกบาในในนาทีที่ สิบแปด ก่อนจะมาโดนตีเสมอจากเกมโรดริเกส ซัดให้เบิร์นลี่ตามตีเสมอแมนยูเป็น หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด และจบเกมแบ่งแต้มกันไปทีมละหนึ่งคะแนน ซึ่งจบเกมราล์ฟ รังนิกออกมาบ่นถึงประตูที่ถูกลิบคืนไปสองประตูในครึ่งแรก ราล์ฟ รังนิกกล่าวว่าเรายิงได้สามประตู ประตูที่สองถูกลิบคืน ไลน์แมนยกธงว่าฟาวล์ หลังจากเกิดเหตุการณ์ในครึ่งแรก เราครองบอลได้ดี เราครองเกมได้ดี เราทำได้ถึงสามประตู แต่ถูกลิบคืนสองลูก ส่วนครึ่งหลังเราลงมาเล่นด้วยความดุดันไม่มากพอ ชัดเจนว่าพวกเขาลงมาด้วยความดุดันเลยทำให้พวกเขาได้ประตูตีเสมอ และจบเกมแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน ตอนนี้ทำให้แมนยูแข่ง ยี่สิบสาม นัด มี สามสิบเก้า แต้ม รั้งอันดับที่ห้าของตารางคะแนน ส่วนเบิร์นลี่แข่ง ยี่สิบ นัด มี สิบสี่ แต้ม อยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนน ตามหลังทีมรอดตกชั้นอยู่แค่ สี่ แต้ม ก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันในนัดต่อไปนะครับว่าเบิร์นลี่และปีศาจแดงจะเก็บชัยชนะได้หรือเปล่า ส่วนข่าวสั้น อี พี นี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฟุตบอลสไตล์ บาย เชษคนเล่าข่าว